มันก็ไม่ได้ผสมเทียมเลยหมอ มันจะขึ้นนะที
หมอปุ๊บ
ไม่เป็นโรคควายไม่เป็นโรคเป็นอะไรเลย เป็นดิบไปแล้ว ก็ดู
กี่ตัวคะ
สี่ตัว
อืม คุณตามาเห็นตรงนี้เลยเหรอ
ก็มาเห็นนี่แหละเช้าจะปล่อย
อ๋อตอนเช้าคุณตามาทำอะไรนะคะ
ก็จะปล่อย
จะปล่อยควายอ๋อ
6 โมงกว่า
แล้วมาเห็นช็อกเลยไหม
โอ้โหออกตัวนี้250,000
ไหนตัวไหนคุณตา
เนี่ย นอนใช่
อันนี้ชื่อแบมใช่ไหมราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ก็250,000 แล้วก็เป็นแสน
250,000 อืม
ลืมอีก
ถ้าว่างูกัดทีเดียวกันสี่ตัวก็ แต่ว่า เหตุที่นั่นก็คือเขาบอกฟ้าผ่าเขาบอกฟ้าผ่าก็โอกาสก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันเคยผ่าตรงนี้ประจำ สี่ตัวเลย
อืม
ขายมันก็ได้หลายนะ
อืม
ประเมินไม่ได้
อันนี้เจ้าแบมนี่250,000
200,000
และอีก3 ตัว
3 ตัวแล้วก็ตัวแสนกว่าแล้วนะ
อ๋อ
แสนกว่า
ถ้าตาอยู่เออ เป็นไงน่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืม
โน่นก็ตวงก็300,000 400,000
อืมจังหวะจะมาปล่อยควายตอนเช้านี้ใช่ไหมคะ
ควายผมควายสวยงามนะ
อืมแต่เมื่อคืนนี้เราได้ยินเสียงฟ้าผ่า
โอ้โหแต่เนี่ยคนบ้าเขาอยู่โน้นครึ่งกิโลกิโลก็ยังได้ยินนะ
อืม
มันแรงฟ้ามันแรงในวัดไงบอกผ่านไม่ได้ฝนตกอ่ะ
อืม
ฟ้ามันผ่า
แล้วตอนที่ว่าฟ้าผ่าคุณตาได้เอะใจไหมเฮ้ยต้องมาดูควาย
ก็ไม่นึกอ่ะมันไม่มีอ่ะผมก็อยู่งี้ประจำอ่ะก็ไม่เคยนึกเลยว่ามันจะมาเกิดรู้ว่ามันต้องผ่าเมน
อ
ผ่าเสาเมนนั่นน่ะเมนใกล้ๆนะคิดว่ามันผ่าอย่างนั้น
ืม อืม
ผมคิดว่าไม่คิดว่ามันจะมาผ่าควายอย่างนี้
อืม อืม
ผมงงเลย
สอบถามเขาบอกว่าฟ้าผ่า
ตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อคืนลงมาแล้วเจ้าของเพิ่งมาตรวจสอบตอน ช่วงเช้า
ครับ
นะครับ
แล้วจากที่หมอตรวจสอบสภาพควายเบื้องต้นนะคะคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ว่าโอกาสที่ ฟ้าผ่าก็มีค่อนข้างสูง
เราดูจากอะไรเป็น
แต่เดี๋ยว
ดูเบื้องต้น
ดูการลักษณะ อยู่ใกล้กัน ตายใกล้กัน
แล้วจากการตรวจ
แล้วเดี๋ยวผมก็จะเจาะเลือดส่งตัวอย่างตรวจ
อ๋อเพื่อความสบายใจเนาะ
เพื่อความ
แนะนำว่าอะไรยังไงครับ
แนะนำเหรอครับแนะนำก็คือ ก็ ช่วงนี้ให้สังเกตอาการสัตว์ที่เหลือครับ สัตว์ที่นี่ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ฝัง ครับแล้วก็เดี๋ยวก็ทำเรื่องให้ทางเทศบาลตำบลทับทัน ขอความช่วยเหลืออีกที
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาไปชำแหละหรืออะไรเนี่ยแนะนำยังไงครับ
ไว้ชำแหละเหรอครับ
หรือเราไม่พูดถึง
ชำแหละ
ดีกว่าเนาะ
ด้านการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรนะคะถ้าเกิดกรณีที่มี โคกระบือตาย
ที่ถ้าตายด้วยฟ้าผ่าเนี่ยทาง เทศบาลหรือ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย สามารถช่วยได้
จะเป็นการช่วยเหลือในรูปแบบไหน
น่าจะเป็นเงินนะครับ มันจะมีเลทของมันอยู่ว่า อายุขนาดนี้ ราคาเท่าไหร่
ก็เหมือนเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยา
ใช่ ปีที่แล้วที่เกิดที่หมู่11หนองไทยนง ฟ้าผ่าปุ๊บก็ทางอบต.หนองไทยนงก็ช่วยเหลือ
ครับ
ได้
ที่ว่า
มีเป็นแนวทางนะมีเป็น
แล้วที่ว่าถ้าเกิดว่ามีโรคระบาดเนี่ยเราจะดูอะไร เป็นเบื้องต้นบ้างอย่าง
ถ้า
ปาก
มันจะเน่ามันจะซากมันจะเน่าไวมันจะมีเลือดออกทางทวาร
ทวาร ปาก
เลือดดำเลือดดำ